โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะถึงผมและ Gamer ก็ดีอยู่มานะครับสกายวอลเจ้าของไฮพิกเซลนะครับ โอเค อยู่กับ อ่าแม็กนัมนะโหมดทีมนะ
เอ้ามีคนค้างหนึ่ง อี เอ
จบแล้วจบแล้ว
ตายหนึ่ง งอ first blood เฮ้ยระวังระวังถอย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  กดระวังหลัง เอื้อตาย โอ้นี่นี่เรา ไม่มีชุดให้เราเลย สาลาฟัก เฮสาลานั่นแหละตายไปหนึ่ง นั่นแหละตายไปอีกหนึ่งโอ้ธนูนี่ใช้ง่ายมากเลยว่ะ
จี้
โอ้เราเก็บไปสาม
สามอ่ะ
มีใครให้เราเก็บป่าวะ <laughs> มีมีความสุขว่ะเก็บได้ต้องสาม
โอเคมากลางได้ไหมอ่ะ
มากลางได้เลยเหรอ
รออยู่รออยู่
ฮาสิเพงยา อามาดีชิลา จะไปทางไหนวะ หูต้องอ้อม อ้อมน้ำ
จบละ
อ้อมอ้อมฮะ
แหลกเด็ดแหลกเด็ดอ่ะ
สุดๆอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไรเว้ยข้ายังมีเจ้าธนู
ลุยเลย
ธนูนี่นี่อัปเกรดอู่ power สามอัปเกรด
ไม่เป็นไร
power สามนึกว่าทำไมยิงยิงแล้วตาย
อู้ ทำไมยิงแรงเจ๊ะแจ๊ะแปลกๆ
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ คุณคุณพูดได้เสียงหลงมากเลย
โอเคไปเลยขึ้นไปเลยก็ได้ขึ้นไปเลย
ไม่มีใครใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไปไม่มีไปเลยไปเลย
ของของก็ไม่มีด้วย
ไปเลยไปเลยไม่มีใครไม่มีใครแล้วไม่มีใครแล้ว
ก็มันเอาไปหมดแล้วไง
ใช่ใช่ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยก็ได้
เออโอ้โหขึ้นไปเลยก็ได้
ลืมมอง มันอยู่ด้านบนอยู่ด้านบนสองคน
จ้ะ ด้านบนสองคน
<coughs> มันต่อเป็น คนคน มีเกาะ
โอ้โหดูเส้นทางดูเส้นทาง
คุมบนด้านบนเลย
จะคุมด้านบนใช่ไหม
ใช่
มีใครไม่มาล่างใช่ไหม
เนี่ย
กระเด้งกระเด้งกระเด้งกระดอน อู้อู้หูระเบิด
ไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ เฮ้ยมันไม่รู้ <coughs> เรามีตัวหนึ่งชุดเกาะนะตัวหนึ่งมีชุดเกาะเรา
ชุดเกาะเหรอ
นั่นแหละ เฮ้ยต้องยิ้มเฟลเฟลเฟล
เรือแบบแบบแบบ โอ้จะฆ่าสักตัวหนึ่ง
เลย
แล้วมันเล่นทีทีอย่างสนุกสนานเลยเนาะระเบิดเกาะตัวเองทิ้ง เพื่ออะไร